ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ เราจะลงเรือกระด้งกันนะคะ มารอแล้วจัดคิวรอแล้วนะคะ ไปเลยนะคะ อืม
ลงเรือได้แล้วครับลงเรือก่อนลงเรือก่อน
ค่ะค่ะค่ะป่ะป่ะป่ะ
อ่ะเดี๋ยวต่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ใครมีกล้องอยู่กับใครอ่ะ จับคนรถกัน
ลำมาสองคน
หมุนเบาๆหมุนเบา
สวยสวย
ๆไทยแลนด์สู้สู้
เย พี่แคทหันมา
บึ้จำบึ้จำบึ้จำบึ้ไทยแลนด์สู้สู้ บึ้จำบึ้บึ้จำบึ้ ไทยแลนด์สู้สู้หมุนเบาๆบึ้จำบึ้บึ้จำบึ้ บึ้จำบึ้บึ้จ
อ๋อหมุนเบาๆอ่ะ
หมุนเบาๆหมุนเบาๆ ไทยแลนด์ไทยแลนด์
จับจับ ที่เจอเจอด้ามเต็มเต็ม
เฮ้ย เฮ้ย
อาราซาดาเฮ โอปะกังนัมสไตล์เย่ กังนัมสไตล์ โอปะกังนัมสไตล์
เอาจ้า
โอปะกังนัมสไตล์เฮ้ ซาลาอีเรโอ
เฮ้ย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 
เราเจอหมังมาเลยควาย ไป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 
เปิดตัว ยิงเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้ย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  กำลังเข้าสู่บริการรับ หัวใจ โยกกับ ว่าไป เอา ใจไม่ได้รักษา ย้อนกันนเจอและวันนี้เจ เจ ว่าก็ยังฉันรักหัวใจของเธอ และเบอร์โทร ได้คงหักอยู่ อาจจะรักที่ไม่มีดี ที่การที่จะมีเรื่องดีๆก็ไร อาใจและใจในคนในโลกหักอยู่เฮ้ย เปิดตัวก็ที่ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่มาให้ยอม แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
No. โอเคหนึ่งสองสาม
ยิ้มไม่ทัน
ได้ปลาไหมอ่ะโอเค good เออ good good
No fish อ่ะ No fish อ่ะ crocodile อ่ะ อ่ะ crocodile อ่ะ
โอ้คนใด
Crocodile อ่ะ
ได้ไหมปลา crocodile ได้ไหม โอ้
No, no, crocodile.